อาบัดนี้พี่น้องมาต่ออีกคลิปที่สองที่สามพี่น้องเอ้ยก็ยังอยู่บ่อนเก่า
บ่เฮิงบ่เฮิงก็น่าจะแล้วแหละค่อยวะ
ไอ้
มุง
มุงนี่
มันมุ่ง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 อันนั้นมุ่งห้องน้ำจะมันในซื้อแผ่นโลซิงเด้อมามุงเด้อ
สังกะสี
อันเดียวกันนี่แหล้ว
โอ้โห อยากได้โลซิ่งก็เอาสังกะสีนี่แล้วนี่
จะนำไหลบ่ทันบ่จึงอยากได้รูซิ่ง
งบ งบเขาบ่พอได้โลซิ่งน่ะสบาย
เอาสีแผ่นก็โล
อ๋อนี่ก็เจ็บนี่มันยังยังห่างกระยอดหมูนี่ด้วยนี่
เอาสังกะสีบ่บ่เทิดอันเบิดจะบอกเด้อ
อืมตัดออกจากอันสิบเซนบ่ได้เนาะ
เอามีตัดมานี่หมอก
แล้วเจ้านี่ตามมันดีนี่หมอกก็ได้มันเป็นตั้มหนึ่งเนาะ
เอาตัดมานี่ตัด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 ออก
เอาค่อยได้กู้ บ่แม่บ่ต้องถ่ายเอา
เอาสังกะสีบ่
โอ้ยเจ็บแข้งเลยไอ้เอ้ยไปเจ็บแข้ง
ฮะเจ็บแข้งไม่สายเงือดแห้งเต็งห่างก็ได้สองร้อยของตัวเต็ง
แห้ง
เต็ง
อย่าเฮ็ดเด็ดขาด
ขอร้องละ
ขอร้องละไปไว้บ่นี่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อขอใช้แข่งก่อน
เฮ้ยข่อยบ่ได้ทอก
คันมันยาวแล้วก็เขาหนีบออกไปเลยเอาเอาเอาจับหนีบออกอย่างมันตก
ไปใบเล่าจักความแห้ง เอาพี่น้องบ้านนี้เนาะ
จะพุ่นออกจากการสางลิ้น
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ้านนี้
ลาไปใส่ไอ้เทิดละมุง
ไอ้เทิดบ่มุงบัดเดี๋ยวนี้มึงเนี่ย
เออ
แมน
เบารีบไปซื้อน้ำกันมาแข่งมาพี่น้องเนาะพอน้องแพทย์บ่ย่องจักดี้ไอ้คำไพ่ก็ได้
น้ำแข็งปอบ น้ำแข็งปลอมเบาดีชื่อมาเพื่อมาฮอดพี่เปื่อยเบิดเย็นยุ่งเปื่อยเบิด
บ่ได้เย็นบ่
นะเป็นตัวเต็มนะ
ผมก็
ตัวเต็มสองร้อย
ขับรถง่ายเต้นโลด
เอาโอเคบ้านนี้
โอเคพี่น้องเลยเนาะ
ย่องแน่ย่องแน่
เรารีบไปซื้อน้ำก้อนกับน้ำแข็งมา
แมน
เก่ง
เอา
ไปกินน้ำเบาอุลิเบา
จังเลยไหม
เก่งจัง
อุลิเก่งจังเลย
เอ้
เลย
น้ำก้อนกับน้ำ
อ
สิบ
แข็ง
โอเคพี่น้องเนาะ
โอเคโอเคพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อผมพี่น้องบ่ว่า
แล้วน้ำก้อนมันเป็นอะไรแล้วน้ำแข็งมันเป็นอะไร แล้วสันแข็งสันขาวเป็นอะไรวะ
เพาะเคยบ้านบ่เทิดพี่น้องเลยเนาะสำบายด
ด้านหน้าด้านหลังแล้วมันเป็นอะไร
สำบายดีบ่คนว่าได้เอ้ย
ี
ถ่ายเอาอัน
ใบชื่อมาแล้วมันนั่งหน่อยเนาะเอ้ยใบเนาะ
ถ่ายเอาขากล้องบอบอสพ่อไหนน้องบอบอส
เขามีเงินหลาย
แมน
ยอดแล้วนี่ฮะเรื่องมามากเล็กจะตะเลดพี่
ฮะ
ได้แล้วยาสูบ
น้องของบอบอสนี่ฮะ
ได้แล้ว
ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเลย
อืมได้เฮือนเดี๋ยวชุมอ้ายสิเทนี่ให้แล้วถ้าเจ้าบ่ต้องนั่งกินข้าวอยู่นี้บัดนี้มีแต่ว่าลงไปกินอยู่พุ่นเด้อมันเปื้อนบ่นอนเด้อ
เมื่อดูนี่นะลูกบ่เคิดดื้อนี่นะเป็นแมงวันนำ
ได้ลูกอีกแล้วก็ได้นี่
เบื่อไอ้ลูกบ่เคิด
โอเค พี่น้องเนาะ
ลูก
โอเคได้เลยนี่
ลูกไอ้เทิดน่ะเป็นแมงวันลูกไอ้เทิดน่ะ
อ่า บ่เทิดนะ
ยอมเลยการอัพคลิปเพลง
โอ้บ่เทิดมุงไว้แท้น่ะแล้วจะแพ้แล้วน่ะสามบ่
สี่
สี่ละ
สา
สาม
โอ
ม
สี่
้
สาม
สุดยอดต้องยกโป้
อืม
หมักชิป
บอกลูกบ่เคิดลูกนี่
หมักชิปเลยบ่
ไว้ทางนี้
แม่น
ไว้
ให้มาชิปเลยแบบนี้พี่น้องเอ้ยเบาดีจะเฮ็ดหยังเบาดี
มาเนี่ย
เดี๋ยวนี้แล้วนี่
บ่เฮ็ดหน้าโป๊ก
โอ้
โหดแล้ว
โอ้ยังบ่เทิด
อ่าน้องหนึ่ง
หน้าปกสบายบ่เถิด
แม่น
ยอมเลยแบบนี้มาก่อนหมู่วัดสิวังได้อ้ามก่อนหมู่ได้พัฒชะสองร้อย
เจ็บดังเด้
ของหมู่ได้พันนะ ไป อัพไปละ
สูบยาไปได้เจ็บดังเจ็บดัง
อันเต้นติ๊กติ๊กมันนะ
เขาบอกว่าค่อยเจ็บดังนี่นะ
ก็เพิ่นว่าเพิ่นได้น้อยสามร้อยข่อยยังอยู่สองร้อยอยู่
เอาเด้ อย่าเว้าหนา
นี่สองร้อยหันเจ้าสามร้อยป่า
อืม เอาไปเรื่อง
โอ้ยคอยเหรอ
เต้นไว้ก็ บ่บ่นี่
เฮ้ย
เว้ากันเรื่อง
ไอ้เทิด
อัพคลิปพี่น้องไง
ไอ้เทิด
มันเต้นซ่าโพดเนาะ
ไอ้เทิด
เป็นพระ
ไอ้
หยังเลย
เขาบอกไม่ใช่ว่าเจ้าติดหนี้สามพันมาแม่นบ่
เออแล้วจังไสแล้วจังไส
เราให้คนอ่ะ
โอเคเอามัน เงื่อนใกล้งานงานข่อยบ่
แม่น ถ้าค่อยขึ้นไปหลังคาน้ำบ่เทิดแห้งสิไว <laughs> มันสูงกว่าได้สัญญาณ
แม่นบ่
ขึ้นไปหลายคนมันนั่นได้ของแต่ได้
ค่อยไปนั่งพุ่นเด้พุ่นหน้าวิทย์พุ่นเด้ไปอัพคลิปเด้
พ่อน้องแพรนี่โอ้ดีลี
ว้าบอกบอดไว้อีหลีไล่ลุกขึ้นเนาะ
พอน้องแพทพอน้องแพท
อย่าเว้านะพอลูกแพทย์
ขึ้นไปนั่งหลังคาพุ่น ขึ้นไว้ขนาดไปจวดหลังคาพุ่น
โอ้บอกไพ่อัพฮอดบ่ได้
ขึ้นหลังคาพุ่นเลยเจ้าน่ะ
หาบอลอัพคลิปก่อนเด้อ
อย่าเว้าอย่าเว้า
สิปล่อยนี่
มาจากครั้งนี่บ่เว้าอ่ะ
ไปปล่อยคลิปก่อน
อ่าบ่ค่อยบ่เว้ามาจากครั้งไปหาบอลขึ้นไปมุ่งก่อน
บัดนี้ได้ค่ะ
อืมครับสัญญาณ
ขึ้นมาซอยบ่เทิดก่อน
บัดนี้สิต่อบ่หันนี่
4G เต็มเลยเนี่ยนะ
บ่บอส
เปิด 4G ว่าจังไว้นะ
สี่จี้แหละมันยังไหวนะสามจี้ก็มันไหวนะสัญญาณนะ
4G คือว่ามันมัน drop ลงมา 4G กัน 5G บ่ขึ้นจะขีดของใครก็ตามอยู่นี่ฮะ
แม่นบ่
สามทีเลยสั
แม่น 3G แม่งบ่ติง
เอาแล้วว่ะ
มันปรับอัตโนมัติได้ของมือนี่ฮะ
พอลูกแพทย์ขึ้นไปยังอันนั้นนะ
บอไหลลุนลุกขึ้น
เพิ่นว่าจะหลอกหมู่ให้หมู่ขึ้นนำก็ได้ครับแต่ไผสิปากนำ
บ่ได้เชื่อน้ำจะพี่ว่านะ
บ่บ่บ่
เชื่อก็เชื่อ
พอน้องแพทย์
มื้อก็ไปหาแง่ขี้อีกแหละ
แล้ว นี่ อยู่นี่ก็ได้อยู่
บ่ไปได้บ่ไปนะ
เอาไม่มาแย่พอน้องแพทย์เลยนะสบาย
สุมาสิเฮ็ดอันนี้มันแล้วกันอย่าไปเด้อถ้าต้องมีสุมากิน
ไปสิได้แง่ขี้
ให้เทิดเลย
เราสิมาแย่มาแย่ไอแพด
วันนี้เห็นยังเหรอ
มาแย่พอน้องแพทย์
อยู่วันนี้ยังไม่เห็นยังไปหาแง่ตะกี้แฮปปี้ยังจำยานจียานฮ่าฮ่า
ว่าบ่ทนแล้วละ
เอามาใกล้
ฮะ
บ่บ่ทนแล้วปล่อยแล้วเดี๋ยวนี้
เขาว่าพื้นมาปะไอ้ไอ้เขาว่าพื้นตะกี้นั่นพ่อพ่อ
หาก็ได้สามร้อย ฝ่าย
ลูกนั้นเป็นทหารแล้วก็พ่อนั่นนะเป็นพลเทิงไปไปเยี่ยมลูก
จัดไว้กัน
ลูกพาไปกินเพอพ่อ ถ้าเคยไปนะได้จะไปนำเด้อได้ได้ลูกได้ได้เลย
เฮ็ดได้บัดนี้ เอ้อแม่นบ่
พอลูกลูกไปสิมาอึพ่อก็เตะนับอ้อยกูเจ็บเองอ้อยกูเจ็บไปเลยไปกับปู่นอนให้นอนสูงๆเลยมานอนปากกานอนมันมันนอนสูงนะเอาหัวกระโดดลงตึ้ม
มีหมกเว้าอีกสบาย บ่เทิดมุ่ง คักนะพี่น้องเอ้ย
เอาหัวกระโดดลงตึ้มเลย
ขึ้นมาสูงกว่าว่าบอสสัญญาณสิในใช้สิอยู่ต่ำมันต้องอยู่สูง
เอ๊ะ
อยู่ในอากาศ
เห็นบ่พอแพทย์
ฉลาดอีหลี
ยอมพอแพทย์เลยทีนี้
ยอมข่อยบ่
อ่า
อ่า
ไอ้เทิด
แข่งกันนะ
คิดแล้วหรือว่าไอ้เทิดจัดเดี๋ยวนี้
อ่า
แค่นั้นนะ โอ้ยให้แห่ทายงานมาเด้ที่เรามาผสมผสมมาเทนั่งทำเมื่อยนี่เนาะ
แม่น
มื้ออื่นยังเฮ็ดมันตัวนี้
แม่น
เที่ยวหิวน้ำอย่างง่ายคอยสิรับหิวให้
บ่ยากเห็นหยังก็พูดเป็น
เด้น้ำในวิทย์นะลายบ่ได้น้ำคอยโพนเนาะ
แม่น
ผู้ใดจะเอาน้ำนี่วิดมันก็ลงไปตักเมื่อยแล้วยวกเอาง่ายกลัว
เอาน้ำหนองชาผู้คอยจะไปหิว
ออกไปผู้ใดสิไปลงเหยียบปากมันตักตูหมอตูหมอเนาะ
คอยจะไปหิวอยู่หนองชา
เก่งอีหลี
อ้าว
บอกว่ารีสิเมื่อแก้วอยู่เพื่อน
คอยสิลงไปอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวพออาบ
อ้าว
มันฮ้อนบ่
คอยมันเหนียวโตคอยน่ะ
โอ้ยผีแล้วเบาลิแล้วลงมาน้ำหนองชา
อาบน้ำแล้วสิบ่นุ่งเสื้อน่ะเนาะ
อ่า
เดี๋ยวพออาบ
นุ่งเสื้อเด้อน้ำเด้อสบายเด้อ
ว่าอะไรเขาเบื่อคอยทางหลังเห็นปะ
ฮะ
ลายมันเขาเบื่อคอยทางหลังคอยซักตะกี้เห็นปะ
จากแล้ว
พอน้องแพทย์ยืนสั่งเสียบ่เทิดแน่
ข่อยอยู่เทิงที่ไหนยื่นมาข่อยสิให้
บ่แล
เดี๋ยว้เราแล้วก่อน
ว
เอาไหม
เจ้า เจ้าขึ้นซอยบ่เทิดค่อยแล้ว
เอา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 สิลง
อืมจะป้าเปื่อยได้ลงกันปะ
เว้ยไปสิปลาเปื่อยนี่แหละไฮโซ
ลงไหม
บ่เทิดแล้วเอาถึงอยู่เนาะบัดนี้มาใกล้เลยไม่นี่ง่ายบ่บ่เทิดไม่นี่
เลย
ได้เฮ็ดห้านอีกแล้วนี่
บอกบอกกับไพ่ยืนยืนกล้องให้ใครเนี่ยขอบใจเด้อ
บ่แล้วบ่ได้ยืนให้ได้ยันมันดูดมืออย่าไปโทษเจ้า
โม แล้วแตงโม
บ่รุดหรอก
บ่รูดบ่
บ่รุด
คันมันตกเกินไปโทษข่อยได้ซะ
เด้อเด้อเด้อ
โมแล้วแม่นมาข้าว
แหละพี่น้องคือว่ามาก่อน
น้องพอแผดพอแผดนี่เอาขึ้นไปแบบได้หญ้าเผาคนแห้งเนาะขึ้นฮอดหลังคาพี่น้องขึ้นท้ายหลังคาพี่น้องเลย
ไปหลังคาเพราะว่าขึ้นมาหาสัญญาณแน่
แม่น ท้ายพอแผดกับพ่อได้ข่อยท้ายเอาพอแผดเก่งชุดยอดปรับบักชิบเลย
เออบอกเธอละมุงไวขนาด
แต่ละมือซื้อมือละเก้าบาทสามสิบบาททางทีมงานก็
ไวอะไรเราเราเนี่ยถึงจะ
อืม
ยังไม่หนึ่งพี่น้อง
โอ้
เพราะว่าน้ำมันฝนแห้ง
ทำจะกินน้ำเย็นมาดูนะดู
เอ้ยมีแห้งยาวๆแล้วเจ้า
กะติกกินน้ำเย็นมันมีประโยชน์อะไร
ถ้าน้ำ
มีแต่ทะเลาะปูนแห่
จะว่าวันแรกก็หา
บัดนี้ มาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มื้อนี้ฮะ
หรือว่าหาหานี่มาโต้งไว้แหละ
มาจิดอก
บ้านเพิ่นดินเพิ่นเนาะ
แรกให้มันจำรถ
คันเพิ่นบ่มาได้อสตุ
ยามันป่ามันแล้วเอามันตันรอบนี้ออกมันสิ
มื้ออื่นบ่
เอาเด้ออ้ายเด้อ
น้ำฝนสิดงใส่เพื่อนเพิ่น
หัวห้างเด้อคอยจีอันนั้นเด้อ
ออกเด้อให้เอ้ยไปปัดปัดเทือนน่ะดิ
เอ้าโธ่เจ้าครัวเป็นปลาเฮือนบัดนี้พี่น้อง
เอาขึ้นจำว่านะว่าเถิด
ปัดตรงเทือนได้บ่เลย
จำมันบ่เพียงว่ะ
แล้วจังเอามันตันนี่หมอเนี่ยมันสิดงน้ำฝนใส่เพิ่น
อ่า เอาโอเคใช่เถิดเอาขึ้นจำเลย
มันบ่เพียงแล้วครับเอาเอาเอาไกลนี่ออกเพราะว่า
แม่นอย่ามันถือเพื่อน ขึ้นหลังคา
เวลาฝนตกแห้งยามมันชัดจวดมันเล่งแห้งได้
โอ
แบบเหี่ยวดงนี่บ่หรือแบบเหี่ยวยัด
้ แล้วก็เฮ็ดทางไอ้นั่นมาพี่เลย
บ่จักเหลวตัวนะ
ทางไงเพิ่นเอิ้นน่ะ
ดิน
ทางดินเออ
จะขึ้นสูงแล้วพ่อน้องแม่เลย
ย่านเด้เนาะ
เพื่อหาสัญญาณในคอย
แต่ก็ขึ้นไปเรียกขึ้นไปถ่ายคลิป
เอาขึ้นไปมุม
ลงมา มันจะจกตกเลย
เพราะว่าอยู่ดูบัดมุมของเจ้าเด้อยู่เทิงบัดมุมของไฟมุมสูงก็ตกเบาดิด่วนด่วน
พอต้องแพ้
เห็นยังนะรถไฟตามกันบ่
ได้รับโชคก่อน
ด่วนๆแท้
หาก็ได้สี่ร้อยเดี๋ยวนี้
ถึงกับอึ้งเลย
คอยสิไปปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องก่อน
เออ
บอกว่าได้สี่ร้อยบ่
นุ่งเสื้อจับเจือนึกว่าจะเซ็กซี่
อะ
เอาได้หกร้อยเดี๋ยวไหน
เลย
ขึ้นเทิงกันไหน
นี่
จะจะน้อยเรื่องว่าไปปลูกบ่
อ๋อแต่สิได้ขึ้นเนาะบ่รู้แผนแล้ว
แบบเอาเอานะ
ได้ยินให้บ่
ปลูกแล้วกัน
ไล่รุ่นๆขึ้นหาหาร้อยเลย
ห้าร้อยแล้วนะผ่อนว่าหกร้อยโอ้ว่าได้
เจ็ดร้อยเนาะ
เราแค่นะสิได้ปล่อยก่อนนะ
ปลูกก่อนเฮ้ย อย่าพาปลูกจำให้ไรมันสิบดถึงดินเท่าน่ะบ่บ่บ่เฮ็ดหัวก่อนมัน
แนะนำเลยเด้อบอลีเดอร์มาเบิ่งมุมมองทางเทิงความเทิดขอน้องแปะขึ้นมาหาห่วงอัพสัญญาณพี่น้องเลย เพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยมีก็เลยขึ้นมาหลังคานำบ่เทิดแถวมุมแถวเทิงนี่แหละโอ้บอลีครับสบายคือผูกอ่านอมน้องมองเอาน้อง
แบบนี้ต้องเอาไม้แง่กี่ชี้นางใบมาเห็ดเสาอากาศ
เด้ผู้ นี่ดี
แบบบ้านตู้โจยเลย
มัดประธานติดแล้วได้ขึ้น
แมนแบบบ้านตู้โจยแบบนี้นะ
โอเค
จึงจะได้มัน
ยอดอหลีบ่เถิดไอ้บ่เถิดมุงเนาะ
อืมไว้แหละ
เทิงพูดกับเราเบิดบ่เถิดคือเทิงๆนี่จะมุงเบิดแม่นบ่
อืม
เถิดมุงเบิดมุงแผ่น
หัวเลยทีนี่ค่อยอัพคลิปแบบนี้ห้าร้อยแล้วพอรู้แพทย์คอยก็ได้
เออร่อนนั่นก็ได้
ว่าไงปัดตะตู้แหงไว้ได้เจ็ดร้อยแล้วโอ้ตัว
อย่าเว้าหน้า
สรุปเนี่ยมาเถิดมาตอบก่อน
ไวเถอะว่า
เบาเทิด วันนี้
คอยคืออ่อนแอใช่มัน
ขยันมาก
แล้วจากแผ่นแล้ว
ฮะแล้วหลายแผ่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ยับสังกะสีมาพี่ได้บ่บ่ได้บัดนี้
ยังสองบ่
สิบสอง
ไม่ห้านนี่ค่ะบอบอสไม่ห้านนี่เอาไม้บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่เฮียบอสไม่ห้านนี่เอาไม้บ่เอามาตอกบ่
เอามาแล้ว
ตอกใส่นี่อีกแล้ว
เอามาอันหนึงครับผมเอาไปกระเป๋านี่
เฮ็ดจะได้บัดนี้
พี่น้องเลย
ฮะ
จะเอาไม้อีกหนึ่งบ่
เอาไม่
อ่ะนี่เด้นี่เอา
ไม่ละ
เอามาหนึ่งเก้าโลคนตีก่อนคนตีน้ำปลาเทิดก่อนนั่นวะ
เนาะ
เฮ้ย
เราเหยียดก่อนพอ
ระวังสังกะสีได้บ่เถิดตัวนี้เมื่อก่อนจะชุกมาพี่ก่อนจะสิบบาทเจ้า
เหยียบสองอันก็ได้แล้ว
ว้าเตอหาน้ำคิดคือรวดเร็วแท้ว้าเบิ่งอีกก่อน
หยังอันนี้
เฮ้ยแปดร้อยแล้วว้าแต่ดูสาวซื้อมาใช้อันนี้
ซื้อมาแต่ผู้แล้วเซโนผู้แล้ว
ห้านขาย ห้านกับขายมั้ย
นั่นได้นะบอกว่าได้นะ
บอนเพิ่นขายอันแล้ว
ฮะ
ไฟอันโทรศัพท์มันนั่นน่ะ
บ่แพ้พอน้องแผดแล้วอยู่สูง
อ่า
ของแท้ได้เพิ่นว่าน่ะ สัญญาณแห้งได้เพิ่นว่าน่ะ
บ่มีแห้งดอกบ่แพ้พอน้องแผดเบาบอดแล้วเว้าใส่แต่เบาคำไพ่พี่น้อง
บอกไปคนกูว่า
ไม่ก็
แต่ยาเพิ่นน่ะว่าไฟคนโก้
จะให้เบาคำไพ่นี่ไปเอาโก้ไปหนาเงินชื่อที่ใส่ขอแต่น้ำเมียคือเก่าคือเดิมมาแล้ว
เอาไฟคนโก้มิแต่โก้ไปหน้าไม่สิชื่อสิใช่ก็จะนำเมียคือเก่าว่าซั่นเออ
หาเงินบ่เป็นเนาะ
กับแนวนั้นแล้วบอกไผเอ้ยข่อยก็ยัง
หาเงินบ่เป็นคือพอน้องแพทย์
ขอนำเมีย
อุกใจอยู่ข่อยเดี๋ยวนี้ฮะใส่น้ำมันรถขอแต่น้ำเมีย
คือห่ม คือห่มครับเพราะว่าบาท
คักคักคักสุดยอดบัด
อืม
ฝนตกมาบัดนี้ก็บ่ฮู้แล้ว มีบุหรี่แล้วข่อยบัดนี้
สุดยอดเนาะเธอเนาะ
ป๊าพอน้องแพทย์เอาแบบประชิดแบบระยะเผาคนขนาด
ไวขนาดไหนจวดจ้ายขนาดไหน
อ้าวดูพี่น้อง
ก็มีสังกะสีอันนี้ตะปูหรือว่าอหย่างเมื่อวานนี่เรียบร้อยเลย มุ่งแต่วานนี่
อืมแล้วแต่ว่านี่บ่แม่นอุปกรณ์ครบนะ
แม่น
มันก็สิได้ใต้โคมเมื่อแล้วเนี่ยนะ
แล้วแต่คืนนี้นะบอกเถิดเหตุจังซี่
บ่
เอาเรียกกี่ได้
บ่เฮ็ดแล
มันอยาก้ได้บ่
วมันตึงจังตั้ง
บ่ถ้ายังนำเด็กหน่อยแล้วย่องให้มันแล้วแล้วได้ถ้าใครเบิ่งแต่ละเทื่อนะ
อาบน้ำมันนี่
เอาคนตีลงมาให้บ่าวบอสตอกก็นี่ก่อนก็ได้บ่เถิด
เดี๋ยวพาเราตอบแล้วก่อน
ดึงมาพี่ไปเลยบ่าจะต่อขันแล้วนะ
เดี๋ยวต่อแล้วก่อนนี่ครับเบาลิจูบแล้ว
ฮะ
จูบบ่
ใช่แต่ทางวัดอุปกรณ์ครับปิดลงซ้ำนี่แล้ว
มื้อหน้าก็สิเอาพักอันนั้นมามาเด้อมื้ออื่นเด้อ
เด้อ
จบหยัง
พักนั่งเลิศ
มันสิแล้วแล้วนะ
ยังบ่ทันแล้วได้ยังหลายอยู่
เอาโอเคพี่น้องจังไดก็ฝากติดตาม
เดี๋ยวพูดแถวนี้แล้ว บ่เทิดเอาบ่บ่เทิดผักนางเดินเอาบ่
เอา
ไว้ใส่แกงหอยเนาะออมหอยเด้
อ้อมหอยใส่อ้อมอ้อมงูเห่าแสบ
ว้าย
จะเคยอ้อมบ่งูเห่า
เอาบ่ทำไรผักนางเดิน
พอลูกแพ้
ลกให้ก็อยากกิน
อันหน้ามาฉันอยากกัน
ฮะ
เป็นหน้าโป๊กไม่ค่อยนะเฮ้ย
ว้ายถ่ายรูปพอแพทย์ป๊าดตกแดดปันเอายืนยืนไม่ต้องให้บอกเขาไพ่เลยยืนยืนคอนเลย
มาเป็นจัดการ
บอกไว้จัดการบัดนี้ป๊าดตกไฟก็จะได้ลงบัดนี้แล้วอันนี้
เฮ้
เขากดนี้แค่นี้
แพ้พอเห็นแล้วเนาะ
เป็นอะไร
มันแดด แดดก็แดดนี่นะพวกบอกไพ่ทับกล้องไงเนี่ยใส่บอกกับไพ่อีกแล้วพี่น้องเลยระยะเผาคนเอง
สมมาเนี่ยครับ
พอน้องแพทย์
ชมแน่มาบอดว่ะ
พอน้องแพทย์นี่สู้แดดบ่ได้
บ่แม่มันแดดเองเด้เขาก็สิหาทางลงก่อน
แม่นยังพ่อน้องแพทย์หากระป้อยคลิปวันนี้บ่ได้นี่
แม่น
เฮ็ดเพียงจะเฮ็ดแบบนั้น
มัน มันละ
เฮ้ยงูเห่า
เอ้ย
มันโหดเฮ้ย
คนโหดได้บอกบอกบอกลิ
ไอ้เลิศ
นี่สองแผ่น
นั่งไฟได้ว่ายิ้วเห่า
ผมก็แค่
เอาเอาตัวนี้มึงเลยนะ
ลาไพ่ในวะสบายผิวเขา
บายไปเจ็ดร้อยแล้วคอยก็ได้เราแผ่นเต็มแล้วเราลงมา
โยโย่แม่เจาะบอกเอ้ย
บ่ทันจ้ะบ่ปล่อยก็
จะขึ้นเปลี่ยนเครื่องวะ
บอก
ให้รับ
อ่าโทษพี่น้องเลย
บอกบอกทางโยโย่แม่เจาะบอก
ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
นี่ปล่อยเป็นชั่วโมงแล้วเพิ่นยังเจ็ดร้อยเยอะ
อาจจะแอ๊ด
ไม่เฮ็ดไปไหนอ่ะโทรศัพท์มีห่อเดียวก็ได้
เอ๊ะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กันลายนะที่พอสมควรพี่น้องเอ๋ยทางบ่าวของไพ่ก็จะขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเนาะ
แตกเธอมาแตกแตกแตกอะไรเขาเออมากับไพ่แตก แตก ไฟ
ให้บอก
จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตาม
มันไหม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด
เดี๋ยวเราขึ้นก็ได้เราขึ้นเปลี่ยนเชือก้นะเรายังบ่มีเชือก
อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยที่พลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขูสุคนไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้จะขอโจไว้ก่อนพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อ
จะหน่อย FC ว่าเบารีดท่ายเอาเอ้ยหลายนุ่งเสื้อบ่แม่นพี่น้องเรานุ่งซ้ำนั้นนะมันโอเคแล้ว